เราเนี่ย concern มากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน ดังนั้นอาหารทุกชนิดที่เราเตรียมมาเป็นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพและดีต่อเซลล์ดีต่อใจดีต่ออารมณ์ของผู้เข้าร่วม และที่สำคัญอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนพลังงานในร่างกาย ให้คลื่นพลังงานเราสูงขึ้นนะคะ อันได้แก่น้ำค้างค่ะ การที่ใช้น้ำที่ดีอะค่ะ แล้วก็อ้อมสอนวิธีการในการที่ใส่ intention นะคะ หรือความตั้งใจหรือคำสั่งอะไรบางอย่างใส่เข้าไปในน้ำค้างค่ะ จริงๆแล้วน้ำค้างเนี่ยพิเศษมาก แล้วก็มีมวลที่นิ่ง แล้วก็พิเศษกว่าอย่างอื่น ซึมเข้าเซลล์ได้เร็วกว่าน้ำประเภทอื่นๆนะคะ อย่างที่การวิจัยว่าผลวิจัยบอกไว้เนี่ยค่ะ ในคลาสนี้เนี่ยเลยจะสอนวิธีการใช้น้ำค้างในรูปแบบของการปรับพลังงาน ถามว่าดื่มเฉยๆได้ไหม ดื่มเฉยๆก็เป็นประโยชน์มากอยู่แล้ว แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้วิธีการที่ใช่ และทำให้น้ำเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในเซลล์ของเราอะค่ะ มีฟังก์ชันพิเศษ และก็ทำให้ได้รับประโยชน์อย่างที่เขาต้องการอย่างแท้จริงค่ะ